คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงขั้นตอนและวิธีการสตาร์ทเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะที่ถูกวิธี และดูแลรักษาถนอมเครื่องตัดหญ้าให้อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่เรานำมาเป็นเครื่องทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้นะครับ คือ Kanto รูปทรงยอดฮิตนะครับ รูปทรงมากิต้า RBC 411 นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่หัวเครื่อง ก็คือเครื่องยนต์ของเครื่องตัดหญ้านั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นลานสตาร์ทนะครับลานสตาร์ทเนี่ยจะติดอยู่กับหัวเครื่องตัดหญ้า ถัดจากลานสตาร์ทก็จะเป็นเชือกดึงสตาร์ทนะครับ ใช้สำหรับดึงสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับคือวาล์วน้ำมัน ใช้สำหรับปิดเปิดไม่ให้น้ำมันเนี่ยเข้าไปในเครื่อง ตรงนี้ก็คือโช้คนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้เล็กๆนะครับ ถ้าดันขึ้นเนี่ยจะเป็นการเปิด ถ้าดึงลงเนี่ยจะเป็นการปิดไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าไปในกระลึก ส่วนตรงแฮนด์หรือมือจับเนี่ยก็คือสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ก็คือการดึงลง ดันขึ้นคือการปิด ก่อนสตาร์ทก็ดึงสวิตช์ลงนะครับ ส่วนด้านนี้คือคันเร่งมือบีบคันเร่งนั่นเอง
ต้องวอร์มคาร์บูเรเตอร์ก่อนเป็นจำนวน 3 ครั้งนะครับ แบบนี้ 1 2 3 การวอร์มก็คือการดึงเชือกแค่พอตึงๆมือนะครับ พอครบ 3 ครั้งครั้งต่อไปก็ดึงสตาร์ทได้เลยนะครับ แบบนี้ 1 2 3
เมื่อสตาร์ทติดแล้วให้นำโช้คลง ปิดสวิตช์นะครับ เพื่อทำให้เครื่องดับ ต่อไปครั้งต่อไปเมื่อเราสตาร์ทเครื่องติดแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องเอาโช้คขึ้นแหละ เราก็สตาร์ทได้เลยแบบนี้นะครับ สังเกตที่โช้คนะครับผมไม่ได้เอาขึ้นแล้วนะครับ ก็สตาร์ทได้เลย ประมาณนี้นะครับ และข้อแนะนำสำหรับผมก็คือให้ทำการอุ่นเครื่องไว้ก็คือการสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 30 วิถึง 1 นาที หลังจากนั้นพออุ่นเครื่องเสร็จแล้วก็พร้อมตัดได้เลยครับ